สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับยายแสงคือเก่า หลายคนเนาะจ้ะอยากเลี้ยงแหนแดง แต่ว่าเลี้ยงบ่เป็นถามมายายเฮ็ดจังไดบอกวิธีแหน่มื้อนี้ยายจะพามาเบิ่งจ้ะว่า วิธีทำของยายเฮ็ดแบบใดมาเบิ่งจ้ะ นี่จ้ะ ยายก็จะเปิดน้ำใส่กะละมังแบบนี้ก็เลี้ยงได้เนาะพี่น้องเนาะ เมื่อเฮาเอากะละมังมาใส่น้ำไว้แบบนี้แล้ว เฮาก็จะเอาปุ๋ยคอกจ้ะ จะเป็น มูลวัวหรือว่าจะเป็น มูลไก่อีหยังก็ได้เนาะที่พี่น้องมีจ้ะ ประมาณนี้แล้วจ้ะเด้อบ่ต้องหลายจ้ะแล้วเฮาก็จะมาเทไว้เนาะพี่น้องเฮาจะมาเทไว้จ้ะ เทไว้แบบนี้ คลุกเข้าให้เข้ากันอยู่นี่ แล้วเฮาก็จะทิ้งไว้ประมาณ หนึ่งคืนจ้ะพี่น้อง เมื่อได้หนึ่งคืนแล้วเขาก็จะเป็นแบบนี้เนาะจ้ะฝุ่นก็จะนอนลงไปแล้วเฮาก็จะมาใส่แหนแดงกันจ้ะบ่ใส่หลายดอกเด้อจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ ประมาณสองกำมือพี่น้อง นี่จ้ะใส่แค่นี้เด้อจ้ะเด้อ ก็ตบตบตบลงไป ตบลงไปให้รากเขาไปลงน้ำเนาะพี่น้องเนาะบ่ต้องให้รากเขาขึ้นมาเด้อจ้ะเพราะว่า เขาจะตายเนาะพี่น้องเขาตบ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  จ้ะตบแบบนี้ให้รากเขาลงไปจ้ะทิ้งไว้จังซี่ละจ้ะเดี๋ยวอาทิตย์หนึ่งเฮามาเบิ่งกันจ้ะว่ามันจะเป็นจังไดเนาะพี่น้องเฮ็ดแบบนี้เด้อจ้ะเด้อผู้ใดบ่เคยเฮ็ดเฮ็ดแบบนี้จ้ะรับรองว่าอีกอาทิตย์เดียวนี้ เต็มกะละมังเขียวงามเลยจ้ะพี่น้อง นี่จ้าไม่ได้หาหกมือเลยยายจะพามาเบิงเนาะพี่น้อง นี่จ้า เขาหนาเลยจ้ะพี่น้อง กำลังเขียวงามเลยจ้ะนี่ละจ้าเฮ็ดแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อเลี้ยงบ่ยากหรอกจ้าไผอยากเลี้ยงแหนแดงก็เฮ็ดคือยายเฮ็ดให้เบิงนี่เด้อจ้ะรับรองว่าเขาเขียวงามแบบนี้ได้ผลดีเลยจ้า